สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับบทวิเคราะห์ บอลเต็ง บทวิเคราะห์บอลเต็งเจาะลึกและวิเคราะห์ จากข้อมูลวันต่อวันนะครับ คัดให้เน้นในกลุ่ม VVIP นะครับ สำหรับวันนี้เรามีตัวที่น่าสนใจตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มันมีวันนี้ผมคัดมาแล้วนะ 2-3 ตัวเดี๋ยวกันนะผม มองไปที่ตัวแรกก่อนเลยกัน อ้าว Sporting Lisbon นะครับ เจอกิลวิเซนเต้วันนี้ไปเยือนนะครับ ลิสบอนเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มดีมากเลยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย เป็นบอล เหมือนกับว่าบอลไร้พ่ายเลยแล้วกัน ผมบอกไปเลยนะ กับกิลวิเซนเต้จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็น ลิสบอนนะครับ ที่ ฟาดหัวไปได้เยอะมาก เรามาดูกิลวิเซนเต้ก่อนนะครับ 5 นัด เยือน5 นัดเหย้า หลังสุดแพ้ 3 เสมอ 2 นะครับ แล้วราคาเนี่ยไม่ได้กินเลยครับ ไม่ได้กินราคาเลยครับ เสียราคาเสียรางวัดไป 5 นัดรวด ส่วน ลิสบอนเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า run ฟอร์มดีมาก 5 นัดหลังสุดไปเยือน ชนะ 4 แพ้ 1 แล้วก็กินราคาไปได้ 3 เสมอ แพ้ราคาที่เปิดมาครึ่งหนึ่ง แล้วมาดูราคาที่วันนี้เปิดให้ลิสบอนเป็นต่อที่ 1 ลูก ได้น้ำเต็มๆนะ ผมมองว่า คือครบลูกน้ำน้อยไปหน่อยแต่ถ้าเกิดปลอดภัยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ น้ำ 1.74 หรือว่าเราจะเล่น 1 ลูกก็ได้ น้ำเยอะหน่อย ผมมองแล้วว่าฟอร์มต่างกันขนาดนี้ ผมดูไปที่ Sporting Lisbon นะครับ Lisbon เนี่ย เกมเยือนหรือว่าเกมในรังเหย้า 17 เกมติดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เก็บชัยได้ถึง 14 ครั้งด้วยกันนะครับ ต่างจากทีมเหย้านะครับกิลวิเซนเต้ยังไม่ประสบชัยชนะเลยนะครับ มองว่าลิสบอนน่าจะบุกมาเดินหน้าเก็บ 3 แต้มได้ อย่างน้อย 1 ลูกต้องมีครับ ลุ้นเม็ด 2 ต่อ 1 ลูกนะลุ้นเม็ด 2 ได้ครับ เลือกเชียร์นะครับ ถ้าให้ผมเลือกเชียร์นะครับ เลือกลิสบอนครับ ลิสบอนยังคงรักษามาตรฐานครับ ที่ดีของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เกมนี้บุกมาเจอกับเจ้าบ้านที่ดูแล้วเป็นรองพวกเขานะ อยู่เยอะอยู่หลายขุมเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของศักยภาพทีม ฟอร์มโดยรวมนะครับ เกมลีกช่วงนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้ลิสบอนน่าจะบุก เก็บ 3 แต้มได้ครับ ไม่น่ายากฟันธงเลยครับลิสบอนเก็บ win ในราคา1ลูกนะครับ ต่อไป เรามาดูที่เฟเนบาเช่นะครับผมขอดูสถิติก่อนนะ เฟเนบาเช่เกมนี้เกมลีก จากสถิติเฟเนบาเช่กับอิสตันบูลนะครับเป็น3-5 นัดหลังสุดเป็นเฟเนบาเช่นี่ ฟาดชัยแล้วก็เก็บ win ได้ เก็บราคาได้2ครั้ง เสียราคา1มาดูเกมในบ้านของเขา เกมในบ้านของเฟเนบาเช่นะครับ5นัดหลังสุด หลุดพ่ายให้กาลาตาสลายไปนัดที่ผ่านมา ไปเป็นเจ้าบ้านนะครับแพ้คาบ้าน เปิดราคามาที่ 0.05 แพ้ครับแพ้กาลาตาสลายไปก็ อย่างที่บอกนะครับเฟเนบาเช่เป็นทีมใหญ่แต่ว่า เขา เล่นในบ้านถือว่า ดันฟอร์มมาดีครับแต่เจอกาลาตาสลายทีมลุ้นแชมป์ด้วยกัน ผมคิดว่าวันนั้นเจอยิงทิ้งยิงขว้างครับเจอกาลา คมกว่า ก็เลยเก็บชัยชนะไปได้ครับมาดูทีมเยือนด้วยกันครับ อิสตันบูล สถิติ5นัดหลังสุดเอาสถิติรวมก่อนดีกว่าสถิติรวม5นัดหลังสุด แพ้4เสมอ1ครับ ส่วนเกมเยือนแพ้4เก็บชัยได้1ครั้ง เป็นชัยชนะได้กินราคาแล้วนะครับกินราคาไปครึ่งนึง ผมมองมาที่ราคาที่เปิดมาให้ เฟเนบาเช่เป็นต่อที่ อยู่ที่ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับ มองโดยรวมแล้วเกมเฟเนบาเช่วันนี้ถือบอกว่า เขามีดีที่เกมในบ้านนะครับ เกมในบ้าน5นัดหลังสุดเพิ่งหลุดแพ้ให้กาลาไป1นัด แต่เกมเนี้ยยังคงได้เล่นในบ้านอยู่ คาดว่าจะเรียกฟอร์มดีในบ้านออกมา สู้กับอิสตันบูล ได้สุดมันครับผมมองจากที่มองแล้ว rate เปิดมาที่ครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกเนี่ย ผมมองละเฟเนบาเช่บอลลุ้นแชมป์ น่าจะเก็บ1ลูก ผ่านได้ครับ rate ครึ่งลูกนี่3แต้มต้องมีครับ1ลูกมีลุ้นเม็ด2ลุ้นกินเต็มดีกว่า ผมมองละเฟเนบาเช่น่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากครับเนื่องจากอิสตันบูล เกมเยือนไม่ได้ดีเลยครับ แพ้รวด มองดูแล้วนะครับวันนี้ผมให้ลิสบอนกับเฟเนบาเช่นะครับ แล้ว ตัวแนวทางผมให้อีกตัวหนึ่งเป็นควบสเต็ป3นะครับมองไปที่บอลใหญ่เลยครับบอลใหญ่ผมมองไปที่ ตัวนี้เลยครับโคปาอิตาเลียครับยูเวนตุสครับ เจอกับอินเตอร์มิลาน ยูเวนตุสนะครับเพิ่งอันนี้บอลถ้วยโคปานะครับ เขาเพิ่งเจอกันมานะครับไปเยือน โคปาอิตาเลียครับเพิ่งเจอกันมานะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ ยูเวนตุสในบ้านต้องบอกว่า เก็บชัยไปได้5นัด เสมอ1แล้วก็กินราคาไป4ครั้งครับส่วนอินเตอร์ เกมเยือนถือว่ายังเป็นจุดบอดของทีมนี้นะครับอินเตอร์มิลาน มองโดยรวมแล้วเกมนี้ เป็นเกมนัดตัดสินเข้าชิงบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะครับ เกมในรอบ4ทีมสุดท้ายนัดที่2นี้ยูเวนตุสเตรียมเปิดบ้านอาริอันสเตเดียม ต้อนรับ อินเตอร์มิลานนะครับ เจ้าบ้าน การทำทีมของเดปิโลถือว่า5นัดหลังสุดนี่ถือว่า สานต่อผลงานที่ดีต่อเนื่องครับเกมที่แล้วเกมลีกก็เอาชนะโรม่าไปได้นะครับ 2-0 ทำให้ตลอด6เกมหลังสุดของพวกเขาเป็นการเก็บชัยมาได้รวมได้ทั้งหมดรวมไปถึงรายการนี้ด้วย โดยที่นัดแรกเขาเก็บชัยชนะในเกมเยือนอินเตอร์ด้วยนะครับ นัดนี้อินเตอร์มิลาน โชคดีครับจะได้โรเมโลลูกากูขึ้นมายืนค้ำหน้าให้ แต่ว่าผมมองดูแล้วว่าเกมเหย้าของยูเวนตุสถือว่าเหนียวพอใช้ได้นะครับ มีสิทธิ์ เสมอ แล้ว พาทีมเข้าไปชิงได้นะครับ มองแล้วว่าคือเสมอเป็นอย่างต่ำครับอาจจะลุ้นได้ถึงชนะได้เลยครับ ผมมองแล้วว่า3ตัววันนี้ผมให้ลิสบอน1เฟเนเบเช่2แล้วตัวแนวทางสเต็ป3เอายูเวนตุสเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ตัวแนวทางผมก็ให้ไปแล้ว3ตัว มองว่า น่าจะวินนะเพราะตัวแนวทางผมลิสบอนผมให้ลิสบอนเน้นๆเลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากกลุ่ม VIP เซียนล้มโต๊ะ V2 ไว้ด้วยนะครับเพราะแจกทีเด็ดในกลุ่ม VIP ทุกวัน เน้นๆ ทั้งเด็ดทีเด็ดทั้งเต็งและสเต็ปเจาะลึกและวิเคราะห์ข้อมูลวันต่อวันครับคัดให้เน้นในกลุ่ม VIP ทุกวันครับ แม่นยำกำไรทุกวันครับ ย้ำครับ @VIP นะครับแอดเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ